สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNSTAROT นะคะ ความรักการงานการเงินของชาวธาตุน้ำค่ะ ในเดือนกันยา นะคะ โอเค ก็ธาตุน้ำนะคะจะมีราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะรู้ว่าตัวเองอยู่ในราศีอะไรเนี่ยหนุ่ยมีข้อมูลเอาไว้ให้ข้างล่างนะคะสำหรับวันที่นะ โอเคค่ะ เราจะเริ่มต้นที่ ของคนที่ไม่โสดก่อนนะคะ เริ่มที่ความรักก่อนนะ ความรักของคนที่ไม่โสดนะคะ คนที่มีคู่หรือมีแฟนนั่นเองเนาะ ห้าเหรียญค่ะ อืม คนธาตุน้ำนะ ในช่วงเนี้ย คุณอาจจะมี คุณอาจจะมีออปเออไม่ใช่ดิ ตัวเลือกอะคนใหม่ๆอะเข้ามา ในขณะที่คุณก็มีคนของคุณอยู่แล้วนะคะ คุณมีแฟนอยู่แล้วล่ะนะคะ ตรงนี้เพราะว่าเราดูของคนที่มีคู่อยู่ใช่ไหม ก็คือคนที่มีแฟนอยู่แต่คุณอาจจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ มีคนใหม่ๆอะเข้ามานะคะ เข้ามาให้ความสนใจ เข้ามาคุย เข้ามา เข้ามาพูดคุยอะนะคะ แต่คุณอาจจะไม่ได้อะไรมากมาย แต่คุณอะหน่อยรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้ถูกเติมเต็มจากคนที่เป็นแฟน หรือคนที่คบอยู่อะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยทำให้คุณอาจจะแบบ อืม เผลอๆมาคุยกับเขาหน่อยนะ ทีนี้ขอดูไพ่ของ ของของคู่ของคนธาตุน้ำนะคะ ห้าถ้วยค่ะ คนคุณสองคนนะ มีไพ่ห้าถ้วย มีไพ่เอ่อห้าเหรียญเนี่ย หนุ่ยมองว่า คนธาตุน้ำกับแฟนนะคะ อาจจะมีปัญหากันในเรื่องของเงินเงินทองทองได้นะคะ หรือว่าเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันแล้วมันต้องเถียงกัน หรือทำอะไรร่วมกันแล้วเถียงกัน มีไพ่สามดาบขึ้นมาเหมือนจะเกิดปัญหารักสามเศร้านะคะ คนธาตุน้ำเนี่ยอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์เอ่อ ที่เป็น long distance relationship ได้นะ คนที่อยู่ไกลอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ โอเค สิ่งที่หนูเห็นนะ หนูรู้สึกว่าคนธาตุน้ำเนี่ย อาจจะต้องเกิดปัญหาเรื่องคนที่สาม หรือรักสามเศร้า หรือเรามีคนที่สามเข้ามา ตัวคนคนนี้เองมีคนที่สามเข้ามา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คือมันเหมือนกับเราอาจจะได้เลิกลากัน อืม มีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้เลิกรากัน ในช่วงสั้นๆ เป็นไทม์ไลน์สั้นๆ แล้วก็กลับมาหากันใหม่ เพราะว่าสิ่งที่หนูเห็นนะคะ มันมีไพ่ The Tower มันเหมือนกับคุณกับเขาจะทะเลาะกัน เพราะว่าไม่เข้าใจกันนี่แหละ เหมือนคุยกันเท่าไหร่ก็ไม่ลงตัวสักที คุณพยายามเคลียร์หลายๆครั้ง คุณพยายามที่จะแบบ จะเอายังไงพูดออกมา คุณอาจจะเป็นสายที่แบบว่าไม่ชอบ ไม่ชอบเก็บ นะคะ ไม่ชอบเก็บ ชอบเคลียร์ อืม ยิ่งถ้าเป็นคนพิจิกเนี่ย <coughs> ขออภัยค่ะ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะคะ ยิ่งคนพิจิกนะคะ ยิ่ง ยิ่งเป็นคนที่ชอบปะทะเลย ปะทะในที่นี้คือไม่ได้ว่าหัวร้อนนะ แต่หมายถึงว่ามีอะไรพูดเถอะ เคลียร์เลย อย่ามาทำแบบนี้ อย่ามา เอ่อ ยึกยึกยักยัก ขอร้องล่ะ จะเอายังไงก็พูดมาเลย แล้วมันทำให้คนที่ต้องการเวลาเนี่ย เขาตัดสินใจไวขึ้น คนของคุณนะคะ คนธาตุน้ำ เขาต้องการเวลาในการตัดสินใจ แต่คุณน่ะเหมือนไปเร่งเขาว่าจะเอายังไงให้พูด จะคบหรือจะเลิก ตอนนี้นะ เอ่อ คุณอาจจะยังมีปัญหาการดึงๆกันอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ยังคงส่องคุณอยู่ เขายังคงมองคุณอยู่นะคะ คือมันเหมือนกับคนที่มีคู่ของคนธาตุน้ำเนี่ย ค่อนข้างมีปัญหา อืม พูดตรงๆก็คือมีปัญหาค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเลิกรากัน แล้วก็วนกลับมาหากันใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ มันเหมือนกับคุณสองคนต้องเคลียร์กันให้มันมากขึ้นน่ะ หนูเห็นนะว่ามันยังเป็นความรักอยู่อะนะ ยังคงรักกันอยู่ ยังคงแบบ ยังคง ยังคงรักอะ หนูรู้สึกว่ายังคงรักกันอยู่นะคะ ยังคงรู้สึกดีๆด้วยกันอยู่มาก แต่ว่ามันเหมือนเราสองคนมันตึงเกินไปอะค่ะ ตึงเกินไป คุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องละนะคะ แล้วก็ยิ่งไปเร่งเวลาให้มันเร็วขึ้น มันยิ่งทำให้ตึงหนักขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดการแตกหักขึ้นนะคะ ยังไงเนี่ย แนะนำค่ะให้อยู่นิ่งๆลองดู อืม ลองนิ่งลองดู แล้วก็ลองไม่เร่งอะไรให้มันทันใจตัวเองขนาดนั้นน่ะนะคะ ลองนิ่งๆดู แล้วลองให้สถานการณ์มันค่อยๆโฟลว์ ค่อยๆอะไร ให้เขาได้คิดอะค่ะ ให้เขาได้มีเวลา ให้เขาได้คิด แล้วคุณก็จะได้คิด แล้วก็ทบทวนรีวิวตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่แนะนำให้เอาคนใหม่ๆเข้ามานะคะ เพราะว่ามันจะทำให้สับสนวุ่นวายมากๆเลยนะจ๊ะ โอเค ต่อไปไปดูของคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุน้ำกันนะจ๊ะ ต่อไปเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุน้ำนะคะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะ สถานการณ์ของคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ยเจ็ดเหรียญ สี่เหรียญ ดูเหนื่อยนะ เหนื่อยในที่นี้คือมันไม่ได้เหนื่อยจนท้อค่ะ แต่มันเหมือนกับว่าคุณให้อะไรไปเท่าไหร่อ่ะ มันไม่ค่อยได้กลับมาสักเท่าไหร่เลย คือหนุ่ยมองว่าคนที่มีคนคุยอยู่ตอนเนี้ยที่ไม่ชัดเจนเนี่ย มันก็ยังไม่ชัดอยู่ แต่คุณยึดติดกับคำสัญญาบางอย่าง คุณยึดติดกับคำพูดบางอย่างของของเขาอะ ซึ่งเขาไม่ได้พูดจริงทุกเรื่องนะ นะคะ เขามีเรื่องโกหกเรา เขามีเรื่องที่โกหกเรา และเขาก็ยื้อเราไว้ด้วยคำพูด มันเหมือนกับคำที่คนคนหนึ่งเคยพูดว่า you get me from your words แต่ you lose me by your action น่ะ คือการกระทำของเขาน่ะ มันจะทำให้สูญเสียคุณไปในสักวันหนึ่ง แต่เขาไม่แคร์ เออ เขารู้ด้วยนะ ว่าถ้าทำแบบเนี้ย คุณจะทนไม่ไหวในสักวัน แต่ว่าเขาก็ยังยืนยันที่จะทำ คุณเนี่ยวนเวียนแล้วก็วนลูปอยู่ในความสัมพันธ์ที่งงงงวยๆเนี่ย จนคุณเบื่อมากๆละ หนูรู้สึกว่าคุณเบื่อ แล้วคุณพยายามหาทางที่จะไป คุณไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้หรอกค่ะ มันเหนื่อยนะคะ เนี่ยมีไพ่เดอะมูน มีห้าเหรียญ คือหนูรู้สึกว่า เอ่อ ความรักของคุณเนี่ย ในช่วงนี้ค่ะ ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณเต็มไปด้วยความลงทุน การลงทุนนะคะ นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นการลงทุนลงแรง ความรู้สึก เวลา เงินทอง ทุกอย่างเลย เหมือนคุณพยายามที่จะช่วยเขาหรือทำอะไรก็ตามที่ยังให้เขาอยู่ในชีวิตอะ เพื่อไม่ให้คุณเสียเขาไป และยังให้เขาเห็นว่า เอ้ย คุณเนี่ยคือ the best choice นะ คุณต้องเลือกชนะอะไรเงี้ย เหมือนกับจะให้คนตรงเนี้ยเลือกมาเลือกเราอะ แต่มันเหมือนกับยิ่งทำเท่าไหร่ทำไมเขาถึงไม่เลือกนะคะ เขาดูไม่เลือกเลยสักทีหนึ่ง ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ยอมพัฒนาสักทีหนึ่ง คุณเหมือนคนที่ลังเลว่าจะเอายังไงดี หนุ่ยเห็นการออนและออฟของเขาอะบ่อย เขาเล่นเกมเก่งมากเลยนะ บางทีก็มาบางทีก็หาย แล้วก็เว้นช่วงให้คุณได้รู้จักว่าคิดถึงเขาด้วย เออ บางทีเขาหายไปนะ เขาหายไปเสร็จเนี่ย คุณก็คิดละ เออ ไม่เป็นไรว่ะ อยู่คนเดียวได้ ไม่มีเขาไม่เป็นไร อยู่คนเดียวได้ แต่พอเวลาเขาหายไปแล้วคุณเริ่มทำใจได้ อ่ะ กลับมาละ กลับมาทำไมวะ <laughs> กลับมาละ กลับมาตอนที่ ที่เราเริ่มทำใจได้ อืม แล้วทีนี้เนี่ย มันก็กลับไปสู่ลูปเดิม คือคุณก็วนกลับไปที่เดิมจุดเดิมนะคะ ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่หนูเห็นนะ ความสัมพันธ์เนี่ย มันไม่พัฒนา แถมมันเป็น toxic ให้หัวใจของคุณด้วยนะคะ มันดูเหนื่อย มันดูเหมือนกับ คุณไม่ได้เหนื่อยถึงขั้นที่แบบว่าฉันเหนื่อย ฉันพอ แต่มันเป็นการเหนื่อยแบบหน่วงๆอ่ะ เออ พอเหนื่อยแบบหน่วงๆแบบนี้ค่ะ มันเลยทำให้คุณตัดสินใจได้ยาก เพราะคุณจะรู้สึกว่า เออ จะไปต่อ หรือพอแค่นี้ดีนะ แต่ไปต่อมันไม่เห็นทางไง แต่ถ้าเกิดว่าแบบถอย ถอยไปไหนอะ เพราะเราก็ยังอยากคุยกับเขา อย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นก็ลองไปคิดทบทวนให้ดีค่ะ ว่าเราจะยังเสียเวลาตรงนี้ต่อไปหรือเปล่านะจ๊ะ อ่ะ แต่ต่อไปเราไปดูคนโสดของราศี เอ้ย ไม่ใช่ราศีดิ ชาวธาตุน้ำกันนะจ๊ะ คนโสดนะคะ ของชาวธาตุน้ำ ธาตุน้ำก็คือกรกฎพิจิกมีนนะคะ อย่างที่บอกไป อ่ะ คนโสดดูสิคะ จะยังไง มีคนเข้ามาบ้างไหม คุณรอความรักจนคุณเบื่อแล้วอะ <laughs> มันมีนะคนเข้ามา มาแล้วก็ชอบจะออกไป มีคนเก่าวนเวียนกลับมาด้วยค่ะ มีคนเก่ามาคุยมาอะไรอย่างเงี้ย มีนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ สิ่งที่หนูเห็นนั่นก็คือมันเหมือนกับว่า คุณ เบื่อแล้วกับความสัมพันธ์อะไรที่มันฉาบฉวย สั้นๆนะคะ คุณมีแน่ๆล่ะ คนใหม่ๆเข้ามา มันมีเรียงรายเข้ามาเรื่อยเลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ เข้ามาแล้วก็ไม่นานก็ออกไปอ่ะ เออ คือตอนแรกๆนี่อาจจะรู้สึกว่าใช่ได้เลยนะ เวลาที่เราคุยกับคนใหม่ๆอ่ะ แล้วมันก็มีเกณฑ์คุณได้คุยกับชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ มีแต่ชาวชาวต่างชาติหรือคนไกลอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วย มันเหมือนกับเข้ามาเนี่ย มันเหมือนจะดีมากๆเลยกับช่วงแรกๆที่คุยกัน แล้วสักพักนึงอ่ะเขาจะเริ่มทำให้คุณอ่ะอยู่คนเดียว แล้วคุณก็เริ่มรู้สึกว่าปลงอ่ะอยู่คนเดียวดีกว่า มีแปดถ้วยเนี่ยคือการเดินจากไป เนี่ยเดี๋ยวก็มีคนใหม่เข้ามา คือคนเก่าไปใหม่มาสลับเวียนไปสลับเวียนมานึกออกว่า เออเก่าไปใหม่มาอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยนะคะ เรื่อยๆเลยนะ ซึ่งหนูยังไม่ได้เห็นว่าคนธาตุน้ำจะสละโสดจริงๆในช่วงนี้ แต่คุณก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆ ให้หัวใจได้เต้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ยังไม่มีใครที่ work แบบ work จริงๆอะอยู่กับเรานานๆจริงๆนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของการงานการเงินกันเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเค มาค่ะหนูจะขอใช้ไพ่เรือนมองนะคะสำหรับการดูการงานการเงินให้กับคุณนะ ดูที่การงานก่อนค่ะ คุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานแน่ๆ ชัดมาก คุณจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน นินทา ว่าร้าย ใส่ร้าย หรือไปเสี่ยม นะคะ คุณจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งลูกค้า หรือคนที่เป็นทีมงานของคุณ ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะ นะคะ คุณจะมีปัญหากับคนเหล่านั้น แล้วก็ส่วนตัวงานน่ะ จริงๆมันก็ไปได้แหละ แต่คุณก็เหมือนกับ ไม่ได้ คุณไม่ได้รู้สึกว่ามันปังอ่ะ และช่วงนี้คุณอาจจะต้องแบบไปประสบพบเจอกับเจ้านายบ่อยเหลือเกิน หรือมีการประชุม นะคะ การประชุมการบีบคุณจะโดนบีบบ่อยมาก แล้วคุณจะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยเหนื่อยไม่ไหวนะคะ มีไพ่ เลขหกนี้ขึ้นมา ไพ่ฟ้าผ่าอาจจะโดนตำหนิติเตียนได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ อีอุปสรรคพวกนี้ค่ะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาในอนาคต อืมถ้าคุณแก้ปัญหาตรงนี้ได้แล้วก็คล่องแล้วก็ดีขึ้นนะคะมันจะดีในอนาคตแต่ณตอนนี้คุณยังต้องแบบพยายาม พยายาม handle แล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าและอย่าสนใจคำพูดของคนนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะมีคำพูดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เข้ามาในหูเรานะคะให้เราไม่สบายใจนะทีนี้มาดูเรื่องของเงินสิคะ เงินของคุณ การเงินนะมีโชคลาภอยู่บ้างนิดหน่อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณจะโดนทั้งแบบขอยืมเงินบ้างล่ะเงินรั่วกระเป๋ารั่วนะคะใช้ออกไปไม่รู้ใช้กับอะไรแต่ไม่ได้อะไรมาเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะคะใช้เงินเก่งอะไรประมาณนี้แต่โชคลาภก็มีอยู่บ้างค่ะแล้วก็ ยังคงมีกินมีใช้นี่แหละค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ถึงกับ ถึงกับปังนะอืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีใบ cover ขึ้นมาคุณก็ยังพอมีโชคอืมโชคดีได้เงินอยู่อะไรแบบนี้ค่ะยังมีโชคช่วยเราอยู่อืมแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร นะคะโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะ สามารถไปพูดคุยกันได้ค่ะใน Instagram ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย